สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว บี เอส Wind Speed เอฟ ยี่สิบสอง Pro นะครับ ก็เป็นไม้ตัวท็อปรุ่นเก่าอะนะ เก่าน่าจะเก่ามากๆแหละ แต่ก่อนเนี่ย ถ้าจำราคาไม่ผิดน่าจะประมาณ สี่พันห้าร้อย นะ สี่พัน กว่าแน่ๆแหละ ไม้ สี่พัน กว่าสมัยเนี้ยของ วี เอส ก็คงต้องเป็นท็อปและ limited มากๆนะครับ อย่างตัวพวก Dragon Subduing อะไรกันแล้วอะแต่ตัวเนี้ยก็เป็นตัวท็อปสมัยก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ในตระกูล Wind Speed นะ ซึ่งไม้เนี้ยถ้าไม่ดูอะไรเลยเนี่ยดูแค่ตัวไม้กับตัวสี ผมว่าสีมันสวยมากนะครับ แล้วก็ วี เอส ก็ไม่ค่อยได้ทำสีโทนนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูอย่างรวดเร็วในสเปคแล้วก็เทคโนโลยีเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ มันเป็นไม้ที่ไม่มีอะไรซับซ้อนอะไม่รู้ว่ามันท็อปยังไงเนาะซึ่งทั้งในเรื่องของ perform หรือวัสดุต่างๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับไม้นี้นะ อันดับแรกในส่วนของสเปคนะครับก็คือ balance อยู่ที่ สองเก้าแปดนะก็ประมาณนี้แหละ สองเก้าแปด สองเก้าห้า ตัวหัวไม่ได้มีน้ำหนักมากนะครับยังพอมีน้ำหนักกว่าตัว เอฟ สามสิบห้า ภาค สอง หน่อย แล้วก็ตัวขึ้นเอ็นได้สูงสุด สี่สิบหก ปอนด์เลยนะแสดงว่าไม้นี้ทนมากนะครับที่เอามาลองตีเนี่ยมีไม้หนึ่งขึ้น สามสิบ มีไม้หนึ่งขึ้น สี่สิบ ก็พอตีได้นะพอตีได้มันก็ยังขึ้น สี่สิบ ไหวสบายๆนะครับ แล้วก็ที่เป็นปัญหาหลักๆของมันตรงเนี้ยคือตรงนี้อีกที่หนึ่งคือ สาม ยู นะ น้ำหนักมันเป็น สาม ยู นะครับ แล้วก็ปัญหาใหญ่ๆของมันอีกที่หนึ่งเลยเนี่ย มันบอกว่าก้านกลางถูกไหมในสเปคเนี่ย แต่จริงๆคือก้านแข็งนะครับ แข็งค่อนข้างแข็งมากเลย และแข็งแบบแข็งเฉยๆด้วย ไม่ได้มีการยืดหยุ่นหรือว่าการงออะไรอย่างนี้มากด้วยนะครับ ถ้าเป็นระดับความแข็งนี้ในปัจจุบันเราจะจับได้ประมาณไหนก็เป็นคล้ายๆความแข็งกับตัว Kissboard X Limited ตัวใหม่เนี่ยที่เพิ่งออกมาเนี่ย แต่ตัว Kissboard เนี่ยมันยังมีความยืดหยุ่นเนี่ยแข็งแล้วมันยอมงอแล้วมันยังคืนตัวได้ดีถูกไหม แต่เนี่ยมันแข็งแล้วมันไม่ยอมงอนะครับ มันแข็งแล้วมันงอยากมาก มันเลยทำให้ตัวน้ำหนักที่เป็น สาม ยู เนี่ยมันออกแรงยากไปอีก คือมันออกแรงมันต้องแบบพยายามใช้ข้อมือหรือว่าจังหวะตีดีๆอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันต้องส่งแรงอย่างไวแล้วก็ให้ไม้มาส่งน้ำหนักมันไปเองเลยนะครับ เพราะว่าตัวไม้ตัวก้านอะไรเองเนี่ยแรงส่งค่อนข้างน้อย แล้วมันก็เลยทำให้เป็นปัญหาต่อมาคือ balance มันไม่ได้สูงด้วย น้ำหนักหัวมันไม่ได้กดช่วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคนล้วนๆนะครับไม้เนี่ยคนล้วนๆเลย ซึ่งพอมาถึงในตัวเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากอีกนะครับ เขาบอกลักษณะเด่นคือเฟรมแปดเหลี่ยมแล้วมันก็คือเฟรม บี สิบสอง นั่นแหละ แต่มันรู้สึกว่ามันมีความหนา มีความแข็ง มีความแน่นอะไรเงี้ยมากกว่าตัวเฟรม บี สิบสอง มากนะ ที่เราฟังไปก่อนนั้นเนี่ยจะเป็น Y-Speed เอฟ สามสิบห้า แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า ภาคสอง ถูกไหมไอ้สองตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ใกล้กับ บี สิบสอง นะครับ แต่จะอยู่ข้างล่างกว่า บี สิบสอง มาหน่อย แต่ตัวเนี้ยเหมือนเขาอยากจะทำไม้ที่มันแบบอัปเดต บี สิบสอง ลองแข็งซิ แล้วก็อัพ balance ด้วย ให้มันมีความคล่องตัว แล้วก็มีความหนัก อัพน้ำหนักไปเลยเป็น สาม ยู อีก ซึ่งมันก็ต่างจากตัว บี สิบสอง ที่เขาใช้ปกติคือ สี่ ยู นะ แต่ บี สิบสอง ที่ผมชอบคือ สาม ยู นะครับ มันออราวครบเครื่องกว่าเนาะ ทีนี้มันก็เลยแบบไปกันใหญ่เลย มันเหมือนเป็น บี สิบสอง ที่แบบแข็งขึ้นแล้วไปเยอะไปไกลกว่านั้นอีกอะ <laughs> เออเขาก็เลยทำไม้นี้ออกมาผมว่านะ คอนเซปต์เขานะ ถ้าอิงจากตัว เอฟ สามสิบห้า ตัวเดิมหรือว่า เอฟ สิบหก เอ็กซ์ อะไรอย่างนั้นนะที่เป็นไม้ตัวรุ่นรองๆที่เขาออกมา ผมว่าคอนเซปต์ประมาณนี้เลย เขาต้องการทำ บี สิบสอง ที่ไปสุดสายนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขาใช้ต่อมาคือ วัน เค Woven นะก็คือเฉยๆนะครับ วัน เค Woven เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการคืนตัวที่ไวแล้วก็ความนุ่มหรือว่าอะไรเงี้ยได้โอเคการรับแรงสะท้านอะไรเงี้ยพอได้บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ส่วนหลักๆที่มีผลเยอะนะครับถ้าใช้มาเป็นโครงสร้างนะซึ่งไม้เนี่ยในเรื่องของ วัน เค Woven มันคืนตัวได้ไวจริงไหมมันไวจริงนะครับมีความแข็งแรงจริงแถมมันมีความแข็งมีอะไรต่างๆแม้แต่ frame อ่ะผมว่า frame มันก็ยังแข็งนะ frame มันไม่ได้มีความยืดหยุ่นอะไรมากนะพอมันมีการปรับระดับ stiffness อะไรอย่างเงี้ยมาเยอะอยู่แล้วด้วยตัวการทำไม้ตั้งแต่แรกเนี่ยพอใช้เป็น วัน เค Woven อีกเนี่ยมันก็เลยจะคืนตัวไวขึ้นอีกคือถ้าพูดง่ายๆคือมันยังไม่ทันจะงอให้เลยนะครับจะคืนตัวไวไปเพื่ออะไรในเมื่อว่ามันไม่งอให้ยิ่งมันงอยากมันงอน้อยเงี้ยคืนตัวไวอีกระยะการตีหรือว่าระยะการออกแรงอะไรต่างๆเนี่ยคือมันสั้นมากนะครับคือมันต้องออกแรงข้อมืออย่างรวดเร็วตีในจังหวะเร็วๆหรือไม่ก็ให้ไม้มันทิ้งน้ำหนักไปอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยมันต้องใช้คนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวไม้ผมว่ามันทำออกมาได้ขัดกันหลายๆอย่างเนาะไอ้ตัว วัน เค Woven เนี่ยยังไม่พอนะหนาแล้วก็คืนตัวไวไม่พอนะใส่ตัว nano carbon tube อีกก็ทำให้มันแข็งอีกแข็งแรงทนทานแล้วก็คืนตัวดีขึ้นมาอีกระยะการงอหรือว่าจังหวะการงอในการตีเนี่ยสั้นไปอีกนะครับคือเวลาเราเจอไม้อย่างเงี้ยที่มันแบบแข็งงอยากคืนตัวไวอย่างเงี้ยเหมือน X-Force แปดสิบอ่ะที่เป็นปัจจุบันแต่ X-Force แปดสิบ ไม่ได้ทำได้ยากขนาดนี้นะสิ่งที่เราต้องทำนะครับคือการออกแรงด้วยข้อมือหรือว่าการออกแรงจังหวะสุดท้ายก่อนที่จะโดนลูกระยะที่ห่างจากลูกเนี่ยจะน้อยมากแค่แป๊บเดียวและออกแรงในจังหวะนั้นให้ไวที่สุดหรือถ้าเป็นชาวบ้านปกติที่เขาเรียกกันทั่วไปก็คือการออกแรงโดยใช้ข้อมือหรือใช้นิ้วในจังหวะสุดท้ายนะครับจังหวะท้ายสุดมากๆมันทำได้ยากนะครับในมือทั่วไปมันทำได้ยากแล้วก็มันต้องใช้ความแข็งแรงอะไรเงี้ยเยอะถึงคุณทำได้ก็แล้วแต่แต่ถ้าความแข็งแรงคุณไม่ได้เยอะเนี่ยคุณก็สวิงได้ไม่ไวคุณก็ตีได้ไม่แรงอยู่ดีนะครับซึ่งไม้นี้มันเป็นแบบนั้นเลย X-Force แปดสิบ ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับโดยรวมเนี่ยมันเป็นไม้ที่ผมว่านะหัวไม่ได้หนักหัวเป็นแบบกลางๆหัว balance แล้วก็ไม้ก้านค่อนข้างผมว่ามีความแข็งมากนะครับมีความแข็งแล้วก็งอน้อยคืนตัวไวมันเลยทำให้ในเรื่องการ handling เรื่องความคล่องตัวเนี่ยถ้าคุณมีแรงหรือว่ามีแบบ power ที่จะถือ สาม ยู ไหวเป็นปกติรู้สึกว่าเป็นไม้เบาอยู่แล้วนะไม้มีความคล่องตัวตามมือมากนะครับคือดังดังใจอ่ะคือดังใจอ่ะทำได้ดังใจมากในเรื่องการ handling นะแต่ในเรื่องของการออกไม้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ Feeling นะครับไม้นี้เลยสองอย่างง่ายๆเลยคือทั้งแข็งทั้งหนักอืมรู้สึกว่ามีน้ำหนักแล้วก็แข็งด้วยไม้เนี่ยไม่ใช่ไม้ไวนะครับสำหรับผมอะผมไม่เห็นทางที่มันจะเป็นไม้ไวได้เลยนะมันเป็นไม้ที่แบบไม่มีกึ่งไวกึ่ง balance อะไรทั้งนั้นไม้นี้เป็นไม้บุก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสวิงตามมือแต่มือจะตามไปไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งทั้งแข็งทั้งเป็นแท่งแล้วก็มีน้ำหนัก feel กระทบหน้าไม้เนี่ยไม่ได้แข็งกระด้างนะครับแน่นๆแบบตัว Di-Exit Metallic อะไรอย่างนั้นเลยมากกว่าแต่ที่ดีเนี่ยคือ feel เอ็นเนี่ยชัดมากนะครับ feel เอ็นเนี่ยชัดมากสำหรับไม้เนี่ยถ้าจะดีไม่ดีอยู่ที่ เอ็น ที่ขึ้นเลยนะครับสำหรับผมนะอยู่ที่ เอ็น ที่ขึ้นเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ feel ของไม้แทบไม่ต่างอะไรกันเลยในส่วนของตัวโครงไม้หรือว่าการปะทะแล้วก็ไม่ได้ปะทะในจังหวะแรกนะคือเวลาเราดู feel ไม้เนี่ยเราจะดูในจังหวะที่มันงอนะครับหรือว่ามันจะเป็นแรงสะท้านหรือว่าอะไรเงี้ยส่งจากเอ็นมาที่ไม้เป็นอีกจังหวะหนึ่งซึ่งมันจะ เป็นอะไรที่ต่างกันกับ feel เอ็น นะอืมเหมือนง่ายๆว่าคุณขึ้นโห Ultimax เท่ากันอะไม้สองรุ่นอะคุณต้องจับให้ได้ว่ามันมีสองอย่างอะไรที่ต่างกัน อะไรที่เหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันคือ เอ็น สิ่งที่ต่างกันคือ feel ไม้ พอคุณแยกได้ปุ๊บคุณก็จะแยกได้นะครับว่าระหว่าง feel ไม้กับ feel เอ็น เนี่ยมันต่างกันยังไงสำหรับผมอะ feel ไม้แทบไม่ต่างกันเลย ระหว่างการขึ้น เอ็น สามสิบ ปอนด์กับ สี่สิบ ปอนด์นะแต่ feel ที่ต่างกันชัดเจนเนี่ยคือ feel ของ เอ็น นะครับไม้เนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่ามันเอาไว้จับ feel เอ็น ได้ง่ายดิเออเวลาจะแบบใช้ทดสอบ เอ็น หรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม้นี้ก็ง่ายนะครับ เพราะว่าไม้มันมีความคงที่ค่อนข้างมากนะแล้วก็ตัวไม้เนี่ยอีกอันหนึ่งคือไม้ใช้ perform จาก เอ็น เนี่ยค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าตัวไม้เนี่ยแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยในเรื่องของการดีดหรือเรื่องการส่งลูก หรือถ้าพูดง่ายๆคือในเรื่องของ bouncing หรือ spring เนี่ยมันน้อยมากๆ ถ้าเราไม่ได้มีแรงหรือว่ามีจังหวะในการตีที่ดี แรงข้อมือที่เยอะอะไรเงี้ยผมว่ามันน้อยมากนะครับ มันก็เลยทำให้ไม้เนี่ยมันแยก feel ในการ perform ระหว่างอันไหน เอ็น อันไหนไม้ได้ง่ายมากเนาะมันก็เลยเป็นไม้ที่น่าสนใจนะ ผมคิดว่าถ้าจะหาไม้ standard ในการทดสอบ เอ็น หรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าไม้นี้เป็น choice ที่ดีนะเออต่อมาก็เป็นในส่วนของการใช้งานนะครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยลูกเสิร์ฟไม่มีปัญหา คือไม้หนักนะ แต่ก็มันไม่ได้คุมแรงยากอย่างตัว n e x t a d e อะไรอย่างนั้น คือตัว n e x t a d e เนี่ยที่มันมีปัญหาคือแรงมันออกไปน้อยกว่าที่คิดนะครับ แต่ไม้เนี่ยคือไม่อย่างนั้น เท่าไหนก็เท่านั้นมากกว่าเนาะ ส่วนในเรื่องของการ control ลูก drop shot ลูกหยอดอะไรเงี้ย ผมว่าดีมากนะ ดีมากๆเลย ผมว่ามันเป็นไม้ที่ดีในระดับใกล้เคียงกับตัว ได เอ็กซ์ สิบ Metallic เลยนะ แค่ในเรื่องของการส่งลูกไกลๆผมว่า ได เอ็กซ์ สิบ ดีกว่านะครับ คือไม้เนี่ยโคตรนิ่ง ไม่สั่นเลย นิ่งเลย ไม่งอด้วย เรียกว่าคุม dynamic ลูกแบบเล็กๆได้ดีมาก แต่ผมว่ามันดีมากเกินไปเนาะลูกไกลๆอะไรเงี้ยมันคุมได้ยาก มันต้องออกแรงตัวเองเนี่ยช่วยหมดเลย คุณลองนึกภาพไม้ balance ที่แบบพึ่งผู้เล่นมากๆอะแล้วก็ไม้มันหนักขึ้นดิ มันยากนะครับ มันยากขึ้นอีกในการคุม dynamic แรง อย่าว่าแต่คุม dynamic ให้ไม่ล้นเลย ออกแรงให้มันถึงยังยากเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยส่วนตัวนะผมไม้นี้ผมว่าในไม้ช็อตไกลๆหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้คุมในช่วงของมันนะในส่วนตัวผมนะผมว่าแรงผมไม่ได้ออกแรงคุมในช่วงของมันให้มันเกินไปหลังหรือว่าล้นออกไปเยอะได้ง่ายๆนะครับแต่ลูกใกล้ๆเนี่ยลูกการคุม dynamic สั้นๆเล็กๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าสบายๆทำได้ดีมาก ความยากในการใช้งานของเรื่องเนี้ยมันประมาณไหนก็คือผมว่ามันประมาณระดับ King Kong เอ็กซ์ ทู แอล ที ดี เลยมันแทบไม่ต่างกันเลย แต่ส่วนตัวผมว่าตัวนั้นทำได้ดีกว่านะตัว เอ็กซ์ ทู แอล ที ดี อะเรื่องเนี้ยเพราะงั้นอันนั้นตัว เอ็กซ์ ทู แอล ที ดี เนี่ยมันไม่ได้มีแรงส่งเยอะก็จริงนะแต่ผมว่าไม้มันไม่ได้หนักมากขนาดนี้นะครับแล้วก็สวิงข้อมืออะไรช่วยได้อยู่นะผมว่าอันนี้หนักอืมอย่าเผลอทิ้งน้ำหนักไม้เลยอย่าให้ไม้แบบตกหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยจังหวะงัดขึ้นมาอย่างหนักนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของลูกดาดแล้วก็ลูก return นะลูกดาดอะผมว่าพอโอเคยืนดาดเฉยๆดีเลยลูกออกจากหน้าไม้ไวมากนะครับส่วนพุ่งไม่พุ่งก็แล้วแต่แรงที่ใช้เลยนะหน้าไม้ตัวก้านตัวอะไรเงี้ยไม่ช่วยสปริงเลยนะครับยืนใส่กันจังๆอะพอได้นะแต่พอในเกมจริงๆมันออกแรงล้นๆเหวี่ยงไปออกแรงแบบเกินอะตีแรงๆอะไรเงี้ยให้ไม้มันพาแขนไปเงี้ยมันดึงกลับมาไม่ทันนะครับผมว่ามันมีความดึงกลับมายากอยู่นะด้วยตัวน้ำหนักของมันแล้วก็ตัวไม้ที่มัน follow through ไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เลย ผมว่ามันคิดว่าทำได้แค่ยกล้อเนาะแล้วก็ใช้ข้อศอกเคาะแบบตัวได้ เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ อะไรอย่างนั้นลูกดาดอะผมว่าลูกดาดยังขนาดนี้ตัว return นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับยากมากเนาะลูกดาดกลับเนี่ยพอได้อยู่แต่ถ้าลูกงัดโยนไกลๆอะไรเงี้ยผมว่ายากมากลูกบล็อกเฉยๆนะผมว่ามันต้องออกแรงหน่อยลูกบล็อกอะถ้าบล็อกเฉยๆอะไรเงี้ยผมว่ามันตีไม่ไปนะครับมันต้องดันไม้ไปข้างหน้าหน่อยต่อมาก็เป็นลูกเคลียร์นะครับลูกเซฟเนาะในลูกช็อต big swing เนี่ยผมว่าไม้เนี่ยสำคัญมากเลยคือการกวักข้อมือช่วยให้มันส่งไปข้างหน้ากวักข้อมือกับไม่กวักข้อมือเนี่ยลูกที่ออกมาคนละแบบกันเลยนะครับต่างกันชัดเจนคือมันเป็นไม้ที่แบบแทบจะวัด skill ผู้เล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เลยนะครับแม้เราจะออกแรงแขนเต็มที่แล้วก็ตามมันแทบจะเป็นไม้ที่ต้องใช้ความแข็งแรงทั้งแขนแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆแล้วก็เทคนิคเลยสปริงและของ bouncing เนี่ยไม้เนี่ยน้อยมากนะครับพอไม้คืนตัวดีมากแล้วก็ไม้มันแทบจะไม่ทันได้งอเลยทีเดียวลูกไกลๆเนี่ยผมว่ามันต้องพึ่งพาแรงคนค่อนข้างมากถ้าคุณแรงมากๆคุณก็พองอไม้ได้ถูกไหมแล้วมันก็คืนตัวได้ไวจังหวะที่คุณออกแรง backswing อย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะทำให้ไม้งอได้แต่ถ้าคุณแรงไม่เยอะคุณก็ต้องอาจมี skill ในการออกแรงในจังหวะสั้นๆหรือว่าการใช้ข้อมืออย่างที่ผมบอกตอนแรกมันก็มีอยู่แค่สองอย่างอย่างเงี้ยคือแรงถ้าคุณมีมากเนี่ยคุณก็ต้องมีมากมากๆนะครับถึงจะทำลูก big swing อะไรเงี้ยได้ง่ายแต่มันก็โอเคผมว่าไม้มันยังพอมีน้ำหนักหน่อยๆถ้าสวิงดีๆก็ส่งน้ำหนักทั้งไม้ไปเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับทำได้ไม่ยากนะมันก็มีวิธีการใช้งานของมันเนาะไม่ได้จำเป็นต้องเน้นสวิงหัวหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับเน้นตีให้แบบไม้มันดันไปทั้งไม้มากกว่าเนาะต่อมาก็เป็นลูกไฮไลท์ของตระกูล Y Speed นะครับคือลูกตบ smash เนี่ยแต่ต้องมีแรงเออมีแรงระดับไหนแรงระดับตัว Astrox เก้าเก้าไหวนะครับถ้าคุณตี Astrox เก้าเก้าไหวคุณตีตัวนี้ได้เลยแต่ผมว่าตัวเนี้ยก้านแข็งแล้วก็เป็นแท่งแล้วก็หัวมันไม่ได้ทิ้งน้ำหนักทั้งไม้คล้ายๆกันเนาะแต่ผมว่าตัวเนี้ยหัวเบากว่าหน่อยแล้วก็ตัวหน้าไม้เนี่ยไม่ได้ทื่อเท่านั้นอันนี้ผมพอตีไหวนะครับแต่ก็เหนื่อยอยู่ดีนะอย่างพวกเรียวกะเมทัลลิกอะไรเงี้ยแรงส่งมันเยอะมันก็เลยตีได้สบายๆนะครับบางช็อตไกลๆอะไรเงี้ยแค่ทิ้งน้ำหนักไม้ไม่ต้องใช้ข้อมือไม่ต้องใช้อะไรนะแขนนี่แทบไม่ต้องออกแรงเลยซ้ำแค่สวิงไปลูกมันก็ไปแล้วไปได้ไกลเลยบางทีก็ล้นด้วยนะครับแต่ตัว Astrox เก้าเก้าปกติเนี่ยไม้นั้นเนี่ยผมตีไม่ไหวนะมันเป็นไม้ที่ผมตีไม่ไหวนะครับแบบไม่ได้เลยอะตีไม่ได้เลยมันทื่อนะมันไม่ใช่แบบว่าน้ำหนักมันหนักอย่างเดียวอะไรอย่างนั้นนะครับจุดสำคัญคือแรงส่งมันน้อยสำหรับผมนะแล้วก็มันออกแรงยากเกินไปสำหรับไม้นั้นซึ่งไม้นี้ Y Speed เอฟ ยี่สิบสอง Pro เนี่ยเหมือนกันนะครับทั้งหนักทั้งแท่งแล้วก็คืนตัวดีมากๆอีกแล้วที่สำคัญคือน้ำหนักหัวมันไม่ได้เยอะอีกจังหวะสวิงข้อมือในจังหวะสุดท้ายเนี่ยต้องออกแรงมากถ้าใช้แขนปกติเฉยๆเนี่ยอย่างแรงผมเนี่ยไม้แทบไม่งอนะครับตั้งตรงเดเลยลองเอามา slow motion replay ดูแล้วก็แทบไม่งอเลยและจังหวะคืนตัวไวมากนะครับก็คือแรงที่ตีออกไปเนี่ยมาจากการเหวี่ยงน้ำหนักไม้โดยตรงเลยน้ำหนักหัวตรงเนี้ยมันมีผลมากกว่าตัวก้านที่มันหนักนะครับก้านนะคือมันหนักได้แต่ถ้าจะทิ้งน้ำหนักทั้งไม้แบบสมัยเนี่ยคือก้านมันต้องงอด้วยนะครับแต่เนี่ยมันเล่นซะก้านไม่งอเลยนะแต่ถ้าถามว่าตีแรงๆได้ไหมได้นะครับยังทำได้อยู่นะแต่ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างเหนื่อยนะครับผมเน้นมากๆนะถ้าจะตีให้มันแรงสำหรับไม้เนี่ยต้องแบบใส่อะใส่ยิ่งกว่าเรียวกะเมทัลลิกอีกผมบอกเลยเพราะว่ามันเป็นไม้ที่เหมือนจะพึ่งการใช้งานคนแทบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบ สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับถ้าคุณทักษะไม่ดี คุณแรงไม่ดี คุณจังหวะไม่ดี หรือว่าคุณอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ดีไม้มันจะแสดงออกมาให้เห็นชัดมากเลยว่าคุณอะไรไม่ดี และถ้าคุณเปลี่ยนแบบอย่างนั้น อย่างเช่น คุณเปลี่ยนจังหวะ หรือว่าคุณเปลี่ยน step ในการใช้ข้อมือเงี้ย ไม้ก็จะแสดงออกมาเหมือนกันว่า เอ้ย คุณเปลี่ยนนี้ปุ๊บแล้วมันดีขึ้นอย่างนี้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นไม้ฝึกที่ค่อนข้างดีนะ คือไม้แบบนิ่งมากอะทั้งในเรื่องของการทดสอบ feel เอ็นหรือว่าในเรื่องของการใช้งานการฝึก skill อะไรเงี้ยทำอันนี้เกิดอันนี้ไม่ทำอันนี้ก็ได้แค่นี้อะไรเงี้ย มันแสดงออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับไม้นี้นะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องการใช้งานตีจริงหรือว่าอะไรผมว่ามันยังใช้งานยากอยู่อืมถ้าเป็นไม้ฝึกแล้วก็พอได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว วี เอส Wind Speed F ยี่สิบสอง Pro นะ เป็นไม้ที่ตามนั้นแข็งหนักแต่ตียากนะครับ แรงส่งน้อย พึ่งคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว วี เอส เอฟ ยี่สิบสอง Pro นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ส่วนคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ